มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 105 การแสดงออกของปรมาจารย์หงหมิงเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก อย่างไรก็ตามวิชาหลอมอาวุธยังไงมันก็ไม่ดีเท่าวิชากลั่นสมบัตินักยุทธที่หลอมอาวุธออกมาผลลัพธ์ค่อนข้างง่าย แต่นักกลั่นสมบัติโบราณที่กลั่นของขลังออกมา มีความลึกลับมากมาย ว่ากันว่าในหมู่พวกเราโลกแสงดาว ก็มีนักหลอมอาวุธบางกลุ่มที่ศึกษาจากชิ้นส่วนวิชากลั่นสมบัติได้รับความสำเร็จบางอย่างแล้ว แต่การจะขัดเกลาของขลังสักชิ้นหนึ่ง มาตรฐานนั้นสูงเกินกว่าจะบรรยาย ของขลังโบราณกับนักยุทธในปัจจุบันมีช่องว่างขนาดใหญ่คั่นอยู่นี่เป็นฉันทามติของนักหลอมอาวุธในปัจจุบัน ของขลังที่ค้นพบจากซากปรักหักพังโบราณคุณค่าล้ำค่ายิ่งนักหากปรับแต่งมันเพื่อการใช้งานของตัวเองมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของนักยุทธได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามภูเขาที่อยู่ตรงหน้านั้นสูงหลายหมื่นฟุตของขลังโบราณชิ้นนี้จะกลั่นและนำออกไปได้อย่างไร อยู่ดีๆเจ้าตำหนักจือก็พลิกมือหยิบกระบี่ยุทธด้ามหนึ่งขึ้นมาดาบฟันไปทางภูเขาสีดำทองที่อยู่ข้างหน้าเขา ปรมาจารย์หงหมิงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าแต่ก็ไม่ได้ขยับร่างกายแต่อย่างใด กลับกลายเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ยที่มุมปากของเขาแทน งี่เง่า ชิง กระบี่ยุทธฟันขึ้นไปบนภูเขาทองดำแสงสีดำทองส่องประกายบนยอดเขาแรงต้านแรงกระแทกอันทรงพลังส่งผ่านกระบี่ยุทธมาที่ร่างของเจ้าตำหนักจือทำให้ผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิคนนี้ราวกับถูกฟ้าผ่าร่างนั้นกระเด็นลอยออกไปในทันที เจ้าตำหนักจือสามารถยึดร่างกายมั่นคงได้ในระยะที่ห่างไปกว่าหลายร้อยเมตรในมือถือกระบี่ยุทธเกิดบาดแผลระหว่างนิ้วชี้และนิ้วโป้งมีร่องรอยเลือดที่กระอักออกมาที่มุมปากภายในได้รับบาดเจ็บ เมื่อเห็นฉากนี้จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป นี่เป็นถึงของขลังโบราณเป็นอย่างที่ข้าคาดไว้ไม่มีผิดเทียบเท่าระดับสมบัติวิเศษนอกจากจะมีผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิมาเคลื่อนย้ายด้วยตนเองไม่เช่นนั้นก็ไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายมันได้ นี่คือสถานะของเครื่องรางที่ไม่มีเจ้าของหากมีใครมาเคลื่อนไหว พลังเพียงเล็กน้อยสามารถฆ่าพวกเราทุกคนในทันทีปรมาจารย์หงหมิงปลายตามองไปทางบาดแผลของเจ้าตำหนักจือพลางพูดด้วยเสียงเย็นชา ได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างก็ไม่มีใครสงสัยในคำพูดของปรมาจารย์หงหมิง เพราะบทเรียนของเจ้าตำหนักจืออยู่ตรงหน้าฉัน จะเอาของขลังโบราณชิ้นนี้ออกไปได้ยังไง ฝานไท่เต๋อพูดพร้อมรอยยิ้ม ตามบันทึกในหนังสือโบราณนักกลั่นสมบัติในอดีตกลั่นของขลังออกมาก มันอาจมีขนาดใหญ่หรือเล็กหากเล็กก็เล็กเหมือนอนุภาคมีซอนหรืออาจจะเหมือนใหญ่เหมือนเมฆที่ปกคลุมตราบใดที่พลังจิตแท้แข็งแรงมากพอ ก็สามารถที่จะควบคุมขนาดของของขลังได้แม้แต่ให้เข้าไปในร่างกาย ก็สามารถทำได้ตามที่ต้องการ ในสมัยโบราณผู้คนพูดถึงวิชากลั่นสมบัติปรมาจารย์หมิงเต็มไปด้วยพลังราวกับว่ามีหัวข้อให้พูดไม่รู้จบ ของขลังโบราณแบ่งออกได้หลายประเภทนักค่ายกลในปัจจุบันกลั่นหูออกมา อันที่จริงมันก็เกิดจากวิชากลั่นสมบัติโบราณด้วยว่ากันว่าวิชากลั่นสมบัติโบราณคือประตูแห่งการบูรณาการระหว่างหลอมอาวุธและค่ายกลทั้งลึกซึ้งและลึกลับไม่สามารถคำนวณด้วยเหตุผลได้ ปรมาจารย์หงหมิงพูดมาเยอะแล้วแต่สรุปได้เป็นประโยคเดียว นั่นคือยอดเขาทองดำชิ้นนี้ไม่มีใครเอามันไปได้เพราะผลการฝึกตนของทุกคนไม่เพียงพอไม่สามารถประทับตราสำนึกของตนบนภูเขาลูกนี้ได้ ในขณะที่จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่เชิงเขาทองดำ นักยุทธทุกฝ่ายที่เข้ามาในถ้ำเทพสถิตคีตโลกาแห่งนี้รู้สึกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ หลังจากผ่านอันตรายและการต่อสู้มากมายนักยุทธทุกคนก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นให้ตัวสำนึกแพร่กระจายออกอยู่เสมอป้องกันการลอบโจมตีอสูรกายที่ไม่มีพลังผันผวนของพลังจิต ดังนั้นตัวสำนึกของทุกคนจึงสึกหลอไปมาก แต่ในโลกนี้ไม่มีพลังฟ้าดินจิตอยู่การไม่สามารถดูดซาบพลังฟ้าดินจิตเพื่อปฏิเสธการสูญเสียตัวสำนึกทำให้ทุกคนเหนื่อยมาก เนื่องจากการโจมตีของแมงป่องดำหลายร้อยนักยุทธมากกว่า30คนที่รวมตัวกันเพื่อดูและช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างก็ถูกโจมตีจนกระจายออกไป แม้ว่าทุกคนจะระมัดระวังเพียงพอแล้วเมื่อพวกเขาลึกเข้าไปในที่ราบที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้อสูรกายที่ค่อยโผล่จากพื้นหญ้าเขียวขจียังคอยตามคุกคามอันตรายและทรงพลังมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า นอกจากการคุกคามของอสูรกายการสังหารซึ่งกันและกันระหว่างนักยุทธก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเช่นกัน มีสมบัติมากมายในถ้ำเทพสถิตคีตโลกาแห่งนี้และมีคนไม่น้อยที่ได้รับบางสิ่งอย่างกลับไป แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้ที่จะหาสมบัติเพิ่มเติมโดยอาศัยความสามารถของตนเอง ท้ายที่สุดที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่สมบัติแต่ยังมีอันตรายอีกมากมาย ด้วยวิธีนี้การฆ่านักยุทธอื่นๆและขโมยสมบัติของคนอื่นจึงเป็นวิธีที่เร็วกว่าในการเก็บรวบรวมสมบัติอย่างไม่ต้องสงสัย หากสามารถสังหารนักยุทธได้ไม่เพียงแต่สมบัติที่อีกฝ่ายได้รับจะตกไปอยู่ในมือตนแล้วยังมีแหวนเก็บของของอีกฝ่ายที่มีหินพลังจิตมากมายรวมถึงแหล่งสมุนไพรสำหรับยาต่าง ฮ่าฮ่า ถึงอย่างไรกองกำลังของทุกฝ่ายเข้าสู่ถ้ำเทพสถิตคีตโลกาและอย่างน้อยที่สุดคือผลการฝึกตนที่ระดับฝึกจิตขั้น7ความมั่งคั่งร่ำรวยมาก หลัวซิวและเหยียนเย่เอ๋อได้พบกับคนสองคนนี้คนหนึ่งเป็นชายแก่ในชุดสีม่วงผลการฝึกตนระดับราชายุทธขั้นหนึ่งพลังชีวิตนั้นไม่แน่นอน คาดว่าน่าจะเพิ่งบรรลุถึงแดนราชายุทธได้ไม่นาน ถัดจากชายชราในชุดสีม่วงมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีริมฝีปากหนาก็มีผลการฝึกตนแห่งแดนฝึกจิตขั้น9แต่หลัวซิวและเหยียนเย่เอ๋อพลังจิตแท้และพลังชีวิตของตัวเองแล้วได้กดไว้ที่ฝึกจิตขั้น7และฝึกจิตขั้น9ทั้งสองคนเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ง่าย โดยทั่วไปเขาจะไม่มีใครสามารถรับรู้ถึงตัวตนของเขา ดังนั้นชายชราและชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านี้ จึงถือว่าทั้งสองคนนี้เป็นเหยื่อที่ถูกป้อนถึงปาก ผู้เฒ่าหลี่ผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีอย่าฆ่านางไปง่ายๆล่ะ สายตาที่ส่อไปทางลามกอนาจารกวาดไปบนเรือนร่างของเหยียนเย่เออ ชายหนุ่มยิ้มอย่างชั่วร้าย ส่วนเด็กหนุ่มคนนี้ให้เจ้าสำนักน้อยอย่างข้าเป็นคนจัดการชายหนุ่มเหลือบมองหลัวซิวอย่างรังเกียจก็พลิกมือหยิบกระบี่ยุทธอันเยือกเย็นออกมาจากแหวนเก็บของ เจ้าสำนักน้อยแห่งตำหนักจือหลัวซิวเลิกคิ้วเพราะหนุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสวมชุดของสาวก็ตำหนักจือ เจ้าตำหนักจือมีบุตรมากมายหลายคนคนที่ดีกว่าในหมู่พวกเขาเท่านั้นที่จะได้การยอมรับเป็นเจ้าสำนักน้อย คราวก่อนหลัวซิวกำจัดเถาเจวินไปที่แดนปริศนาแต่อย่างว่าเจ้าสำนักน้อยในตำหนักจือนั้นมีเยอะมากจึงเป็นเจ้าสำนักน้อย9ในลำดับที่9ชายหนุ่มชุดม่วงตรงหน้านั้นมีผลการฝึกตนสูงกว่าเถาเจวินมากคงจะมีลำดับสูงในบรรดาเจ้าสำนักน้อยแห่งตำหนักจือ เจ้าจัดการหรือให้ข้าจัดการหลัวซิวมองไปทางเหยียนเย่เอ้อที่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องพูดถึงว่าสองคนนี้กล้าที่จะสู้พวกเขาสองคนหรือไม่แค่ลำพังความแค้นฝังลึกระหว่างตำหนักจือกับเหยียนเย่เอ้อชะตากรรมของคนสองคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถึงวาระแล้ว เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ผลการฝึกตนฝึกจิตขั้น7ไม่จริงจังกับเขาชายชราผู้สวมเสื้อสีม่วงที่ถูกเรียกว่าผู้เฒ่าหลี่ก็พ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชาและร่างของเขาก็หายไปในทันใด ซื่อ แสงดาบสีม่วงตัดผ่านอากาศฟันเข้าที่เหยียนเย่เอ้อโดยตรงเพราะนางเผยผลการฝึกตนคือฝึกจิตขั้น9แต่หลัวซิวเพิ่งจะฝึกจิตขั้น7ชายชราในชุดเสื้อสีม่วงมักจะเลือกโจมตีนางก่อน ในเวลาเดียวกันกับที่ชายชราชุดม่วงเคลื่อนไหวชายหนุ่มชุดม่วงที่เรียกตัวเองว่าเจ้าสำนักน้อยก็เคลื่อนไหวเช่นกันแสงวาววับปรากฏขึ้นบนกระบี่ยุทธพร้อมกับพุ่งตรงไปฆ่าหลัวซิว แค่เพียงฝึกจิตขั้น9หลัวซิวจ้องไปที่ชายหนุ่มชุดสีม่วงที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาความรังเกียจแสดงขึ้นในดวงตาของเขา ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กระบี่อาถรรพ์ฟันเสือที่อยู่ด้านหลังหลัวซิวเพียงแค่ค่อยๆยกมือขึ้นและสะบัดนิ้วออกไป ชิง ด้วยแรงจากนิ้วเดียวของร่างยุทธระดับราชา ทุบพลังจิตแท้ที่ห่อหุ้มไว้บนกระบี่ยุทธของชายหนุ่มชุดม่วงจนแหลกสลายภายใต้สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของอีกฝ่ายร่างของเขาก็บินออกไปกระบี่ยุทธหลุดจากมือกระดูกแขนข้างที่ถือกระบี่ยุทธก็หักสิ้นเช่นเดียวกัน ปากของชายหนุ่มในชุดสีม่วงกระอักเลือดออกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อและแสดงถึงความหวาดผวา ในเวลาเดียวกันก่อนที่ชายชราในชุดเสื้อสีม่วงจะวิ่งไปที่ด้านหน้าของเหยียนเย่เอ๋อเขารู้สึกได้ถึงการบีบอัดมหาศาลที่กำลังมาถึงราวกับภูเขาลูกใหญ่และกดเขาลงไปที่พื้นโดยตรงเหงื่อออกทั่วร่างกายของเขาณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นชายชราเสื่องหรือเป็นเจ้าสำนักน้อยในชุดสีม่วงต่างก็รู้สึกตัวขึ้นในทันที เยียบโดนแผ่นเหล็กเข้าแล้ว คนหนึ่งอาศัยการบีบบังคับทำให้ผู้แข็งแกร่งแห่งราชายุทธขั้นหนึ่งคนหนึ่งให้ไม่สามารถขยับตัวได้แต่นั่งรอความตาย อีกคนเพียงแค่สะบัดมือก็สามารถโจมตีฝึกจิตขั้น9อย่างรุนแรงได้โดยเฉพาะกลุ่มดาบที่เปลวไฟสีดำที่ควบแน่นนั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของใครบางคน เจ้าคือหลัวซิว ใบหน้าซีดของชายหนุ่มในชุดสีม่วงแสดงอาการตื่นตระหนก เขาก็สังเกตเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งที่มีใบหน้าเย็นชาและมีเจตนาฆ่าที่แพร่กระจายออกมาเอาความกล้ามาจากที่ไหนถึงได้กล้าคิดลามกเพราะเกือบทุกคนที่เข้ามาในนี้รู้ดีว่าคนที่เดินอยู่กับหลัวซิวนั้นคือจักรพรรดิเทียนเฟิง และจักรพรรดิเทียนเฟิงมีความแค้นฝังลึกกับตำหนักจือนั่นเป็นเรื่องทั่วไปที่รู้กันดี ซวยแล้ว นี่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณของชายหนุ่มในชุดม่วง ตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้าข้าถาวชิงหยุนยินยอมให้สัญญาทุกเงื่อนไขชายหนุ่มชุดม่วงรีบพูด ถ้าเป็นไปได้เขาไม่ต้องการที่จะตายอย่างแน่นอน หลัวซิวหัวเราะดังลั่นระหว่างนักยุทธการฆ่าและการต่อสู้เป็นเรื่องปกติ หากต้องการฆ่าผู้อื่นและแย่งชิงทรัพยากรสมบัติของพวกเขาก็ต้องมีจิตสำนึกว่าตนก็สามารถถูกคนอื่นฆ่าและขโมยทรัพยากรสมบัติได้เช่นกัน เมื่อพบว่าตนไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ก็แค่ขอความเมตตาโดยหวังว่าอีกฝ่ายจะปล่อยตนไปสิ่งดีๆแบบนี้ในโลกใบนี้จะมีได้อย่างไร สำหรับคนประเภทนี้แม้แต่คำพูดไร้สาระหลัวซิวยังขี้เกียจจะพูดด้วย ปัง เปลวไฟลุกโชนชายชราในชุดดำซึ่งถูกกดทับโดยแรงกดของเหยียนเย่เออ ก็กลายเป็นคบเพลิงในทันทีร้องโหยหวนท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำในเวลาสั้นๆเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูก ถาวชิงหยุนเห็นภาพตรงหน้าสีหน้าตื่นตระหนกยิ่งแย่ลงไปอีกแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรไร้สาระไปมากกว่านี้เช่นนกขอความเมตตาหรือแม้แต่คำขู่หลัวซิวก็ได้โยนเปลวไฟสีดำออกจากมือของเขา เพลิงมรณะของหลัวซิวหลอมรวมกับภูตอัคคีกลืนกินเพียงพริบตาเดียวศพของถาวชิงหยุนก็ถูกแผดเผาจนหมดแม้แต่ขี้เถ้ายังไม่มีเหลือ แต่ในวินาทีที่ถาวชิงหยุนตายนั้นลำแสงอันเจิดจ้าพุ่งออกจากร่างของเขาหายวับไปในพริบตาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลัวซิวแอบรู้สึกไม่ดีเห็นได้ชัดว่าถาวชิงหยุนมีกับดักบางอย่างในร่างกายของเขาเมื่อไรก็ตามที่เขาถูกฆ่าตายผู้แข็งแกร่งแห่งตำหนักจือก็จะสามารถรู้ได้ทันทีแม้แต่เจ้าตำหนักจือแดนจักรดิยุทธ์ขั้นสี่คนนั้นในขณะนี้เขารู้ว่าลูกชายของเขาถูกฆ่าตาย ครั้นตอนที่ถาวโจวินตายนั้นไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเพราะในแดนปริศนาถูกแยกออกจากโลกแต่กับถ้ำเทพสถิตคีตโลกานี้ไม่เหมือนกันเพราะเจ้าตำหนักจือก็อยู่ที่นี่ด้วย ที่เชิงยอดเขาทองดำ ร่างของเจ้าตำหนักจือสั่นไหวเล็กน้อยเจตนาฆ่าที่รุนแรงแผ่ไปทั่วร่างกายของเขา จักรพรรดิทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาต่างก็เหลือบมองเขาแวบหนึ่งเห็นว่าใบหน้าของเจ้าตำหนักจือมืดมนถึงขีดสุด เจ้าตำหนักจือเป็นอะไรหรือจักรพรรดิหยวนเฉิงถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ลูกชายคนหนึ่งของข้าถูกฆ่าตายเจ้าตำหนักจือกล่าวอย่างเศร้าโศก แม้ว่าเขาจะมีลูกหลายคนแต่ก็มีลูกที่โดดเด่นไม่มากนักทุกคนที่ได้รับสถานะเจ้าสำนักน้อยจากเขาต่างเป็นกระดูกสันหลังของตำหนักจือในอนาคตจุดประสงค์ของเขาในการแผ่กิ่งก้านสาขาและให้กำเนิดลูกจำนวนมากคือเพื่อให้ตำหนักจือเป็นอมตะ เขาเป็นถึงจักรพรรดิผู้แข้งมีคนกล้าฆ่าลูกชายของเขาทั้งที่เขาก็อยู่ที่นี่ได้อย่างไร จักรพรรดิทุกคนในที่นี้ต่างหันมองหน้ากันไม่แน่ใจว่ามีคนภายใต้คำสั่งของตนฆ่าเจ้าสำนักน้อยแห่งตำหนักจือไปหรือไม่ รู้หรือไม่ว่าเป็นใครฝานไท่เต๋อเอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจ เจ้าตำหนักจือที่กำลังโกรธถึงขีดสุดแต่ฝานไท่เต๋อคือปรมาจารย์กลั่นยาขั้น6คนหนึ่งเขาไม่ต้องการที่จะทำให้เกิดการขุ่นเคืองจึงส่ายหัวเบาๆหากข้ารู้ ข้าคงไม่โกรธมากเพียงนี้ ลูกชายของเขาถูกฆ่าตายแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าและลูกของเขาตายที่ไหนอีกทั้งในตอนนี้เขาก็ไปสืบสวนไม่ได้อีกด้วย ชิง ด้วยแรงจากนิ้วเดียวของร่างยุทธระดับราชาทุบพลังจิตแท้ที่ห่อหุ้มไว้บนกระบี่ยุทธของชายหนุ่มชุดม่วงจนแหลกสลายภายใต้สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของอีกฝ่ายร่างของเขาก็บินออกไปกระบี่ยุทธหลุดจากมือกระดูกแขนข้างที่ถือกระบี่ยุทธก็หักสิ้นเช่นเดียวกัน ปากของชายหนุ่มในชุดสีม่วงกระอักเลือดออกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อและแสดงถึงความหวาดผวา ในเวลาเดียวกันก่อนที่ชายชราในชุดเสื้อสีม่วงจะวิ่งไปที่ด้านหน้าของเหยียนเย่เอ๋อเขารู้สึกได้ถึงการบีบอัดมหาศาลที่กำลังมาถึงราวกับภูเขาลูกใหญ่และกดเขาลงไปที่พื้นโดยตรงเหงื่อออกทั่วร่างกายของเขาณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นชายชราเสื่องหรือเป็นเจ้าสำนักน้อยในชุดสีม่วงต่างก็รู้สึกตัวขึ้นในทันที เยียบโดนแผ่นเหล็กเข้าแล้ว คนหนึ่งอาศัยการบีบบังคับทำให้ผู้แข็งแกร่งแห่งราชายุทธขั้นหนึ่งคนหนึ่งให้ไม่สามารถขยับตัวได้ได้แต่นั่งรอความตาย อีกคนเพียงแค่สะบัดมือก็สามารถโจมตีฝึกจิตขั้น9อย่างรุนแรงได้ โดยเฉพาะกลุ่มดาบที่เปลวไฟสีดำที่ควบแน่นนั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของใครบางคน เจ้าคือหลัวซิว ใบหน้าซีดของชายหนุ่มในชุดสีม่วงแสดงอาการตื่นตระหนกเขาก็สังเกตเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งที่มีใบหน้าเย็นชาและมีเจตนาฆ่าที่แพร่กระจายออกมาเอาความกล้ามาจากที่ไหนถึงได้กล้าคิดลามกเพราะเกือบทุกคนที่เข้ามาในนี้รู้ดีว่าคนที่เดินอยู่กับหลัวซิวนั้นคือจักรพรรดิเทียนเฟิง และจักรพรรดิเทียนเฟิงมีความแค้นฝังลึกกับตำหนักจือนั่นเป็นเรื่องทั่วไปที่รู้กันดี ซวยแล้ว นี่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณของชายหนุ่มในชุดม่วง ตราบใดที่เจ้าไม่ฆ่าข้าถาวชิงหยุนยินยอมให้สัญญาทุกเงื่อนไขชายหนุ่มชุดม่วงรีบพูด ถ้าเป็นไปได้เขาไม่ต้องการที่จะตายอย่างแน่นอน หลัวซิวหัวเราะดังลั่นระหว่างนักยุทธการฆ่าและการต่อสู้เป็นเรื่องปกติ หากต้องการฆ่าผู้อื่นและแย่งชิงทรัพยากรสมบัติของพวกเขาก็ต้องมีจิตสำนึกว่าตนก็สามารถถูกคนอื่นฆ่าและขโมยทรัพยากรสมบัติได้เช่นกัน เมื่อพบว่าตนไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ก็แค่ขอความเมตตาโดยหวังว่าอีกฝ่ายจะปล่อยตนไปสิ่งดีๆ แบบนี้ในโลกใบนี้จะมีได้อย่างไร สำหรับคนประเภทนี้แม้แต่คำพูดไร้สาระหลัวซิวยังขี้เกียจจะพูดด้วย ปัง เปลวไฟลุกโชนชายชราในชุดดำซึ่งถูกกดทับโดยแรงกดของเหยียนเย่เอ๋อก็กลายเป็นคบเพลิงในทันทีร้องโหยหวนท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำในเวลาสั้นๆเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูก ถาวชิงหยุนเห็นภาพตรงหน้าสีหน้าตื่นตระหนกยิ่งแย่ลงไปอีกแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรไร้สาระไปมากกว่านี้เช่นนกขอความเมตตาหรือแม้แต่คำขู่หลัวซิวก็ได้โยนเปลวไฟสีดำออกจากมือของเขา เพลิงมรณะของหลัวซิวหลอมรวมกับภูตอัคคีกลืนกินเพียงพริบตาเดียวศพของถาวชิงหยุนก็ถูกแผดเผาจนหมดแม้แต่ขี้เถ้ายังไม่มีเหลือ แต่ในวินาทีที่ถาวชิงหยุนตายนั้นลำแสงอันเจิดจ้าพุ่งออกจากร่างของเขาหายวับไปในพริบตาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลัวซิวแอบรู้สึกไม่ดีเห็นได้ชัดว่าถาวชิงหยุนมีกับดักบางอย่างในร่างกายของเขาเมื่อไรก็ตามที่เขาถูกฆ่าตายผู้แข็งแกร่งแห่งตำหนักจือก็จะสามารถรู้ได้ทันทีแม้แต่เจ้าตำหนักจือแดนจักรยุทธ์ขั้นสี่คนนั้นในขณะนี้เขารู้ว่าลูกชายของเขาถูกฆ่าตาย ครั้นตอนที่ถาวโจวินตายนั้น ไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเพราะในแดนปริศนาถูกแยกออกจากโลกแต่กับถ้ำเทพสถิตคีตโลกานี้ไม่เหมือนกันเพราะเจ้าตำหนักจือก็อยู่ที่นี่ด้วย ที่เชิงยอดเขาทองดำร่างของเจ้าตำหนักจือสั่นไหวเล็กน้อยเจตนาฆ่าที่รุนแรงแผ่ไปทั่วร่างกายของเขา จักรพรรดิทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาต่างก็เหลือบมองเขาแวบหนึ่งเห็นว่าใบหน้าของเจ้าตำหนักจือมืดมนถึงขีดสุด เจ้าตำหนักจือเป็นอะไรหรือจักรพรรดิหยวนเฉิงถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ลูกชายคนหนึ่งของข้าถูกฆ่าตายเจ้าตำหนักจือกล่าวอย่างเศร้าโศก แม้ว่าเขาจะมีลูกหลายคนแต่ก็มีลูกที่โดดเด่นไม่มากนักทุกคนที่ได้รับสถานะเจ้าสำนักน้อยจากเขาต่างเป็นกระดูกสันหลังของตำหนักจือในอนาคตจุดประสงค์ของเขาในการแผ่กิ่งก้านสาขาและให้กำเนิดลูกจำนวนมากคือเพื่อให้ตำหนักจือเป็นอมตะ เขาเป็นถึงจักรพรรดิผู้แข้งมีคนกล้าฆ่าลูกชายของเขาทั้งที่เขาก็อยู่ที่นี่ได้อย่างไร จักรพรรดิทุกคนในที่นี้ต่างหันมองหน้ากันไม่แน่ใจว่ามีคนภายใต้คำสั่งของตนฆ่าเจ้าสำนักน้อยแห่งตำหนักจือไปหรือไม่รู้หรือไม่ว่าเป็นใคร ฝานไทเต๋อเอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจ เจ้าตำหนักจือที่กำลังโกรธถึงขีดสุดแต่ฝานไทเต๋อคือปรมาจารย์กลั่นยาขั้น6คนหนึ่งเขาไม่ต้องการที่จะทำให้เกิดการขุ่นเคืองจึงส่ายหัวเบาๆหากข้ารู้ข้าคงไม่โกรธมากเพียงนี้ ลูกชายของเขาถูกฆ่าตายแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าและลูกของเขาตายที่ไหนอีกทั้งในตอนนี้เขาก็ไปสืบสวนไม่ได้อีกด้วย ผู้อาวุโสว่าน เจ้าไปที่พื้นที่นั้นและดูว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าตำหนักจือพูดกับชายชราข้างๆเขาชายชราคนนี้เป็นผู้อาวุโสจักรพรรดิแห่งตำหนักจือชื่อว่าว่านเหลียนเฉิงมีผลการฝึกตนแดนจักรพรรดิขั้นสอง และตัวเขาเองจะยังคงอยู่ที่นี่สำรวจวังที่ด้านบนสุดของยอดเขาทองดำนี้ ขอรับ ผู้อาวุโสว่านตอบโดยไม่ลังเลสำแดงวิชาท่าร่างในทันทีและออกไปจากยอดเขาทองดำแห่งนี้ด้วยความรวดเร็วมุ่งตรงไปยังพื้นที่ที่เจ้าตำหนักจือชี้บอก การสั่งการนี้ของเจ้าตำหนักจือทำให้จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆพากันขมวดคิ้วเพราะว่าบรรดาผู้ที่เข้ามาสำรวจในถ้ำเทพสถิตโลกาแห่งนี้ล้วนแต่เป็นผู้อยู่ใต้อำนาจของจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งแห่งตำหนักจือเข้าร่วมด้วย หากโจมตีราชายุทธของกองกำลังอื่นเกรงว่าจะไม่มีใครต้านทานมันได้ เมื่อคิดเรื่องนี้จักรพรรดิทุกคนก็คิดถึงคนคนหนึ่งขั้นมานั่นก็คือจักรพรรดิเทียนเฟิงเพราะในบรรดาจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งทั้ง20คนมีเพียงนางคนเดียวที่ไม่ได้เข้ารวมกับคนอื่น ขอบเขตของคีตโลกาแห่งนี้ถือว่าไม่ใหญ่มากนักด้วยความเร็วของผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิใช้เวลาเพียงเศษเสี้ยวของชั่วโมงก็สามารถมาถึงสถานที่ที่ถาวชิงหยุนถูกฆ่า ตัวสำนึกที่ทรงพลังถูกแพร่ออกไปครอบคลุมระยะเกือบ1,000 เมตรว่าเหลียนเฉิงเห็นขี้เถ้าอยู่ไม่ไกล ไม่ใช่อสูรกายของที่นี่แต่เป็นการกระทำของนักยุทธคนอื่นและยังเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิ ว่าเหลียนเฉิงมีสีหน้าหม่นลงเพราะเขาสัมผัสได้ถึงร่องรอยพลังชีวิตของจักรพรรดิที่เหลืออยู่ในอากาศโดยรอบ จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งที่เข้าไปในถ้ำเทพสถิตโลกามีทั้งหมด20คนเท่านั้น19คนอยู่ด้วยกันที่ตีนเขาของยอดเขาทองดำมีเพียงจักรพรรดิเทียนเฟิ่งคนเดียวที่ไม่ได้ตามมาคนร้ายคือใครเห็นได้อย่างชัดเจน ว่านเหลียนเฉิงหยิบเอากล่องส่งเสียงออกมา และพูดการคาดเดาของเขาให้เจ้าตำหนักจือได้รู้ การตอบรับของเจ้าตำหนักจือนั้นง่ายดายมากเพียงแค่คำคำเดียว ข้า สำหรับคำสั่งของเจ้าตำหนักนี้ว่าเหลียนเฉิงไม่มีข้อสงสัยใดๆเก็บกล่องส่งเสียงทันใดนั้นร่างนั้นก็วุบวาบและหายไปจากที่แห่งนี้ ตัวสำนึกของผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดินั้นอยู่ในสภาวะปลดปล่อยเสมอเมื่อมีลมหายใจของจอมยุทธที่เป็นมนุษย์ปรากฏขึ้นมาว่าเหลียนเฉิงจะรีบเร่งไปทันทีตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ศิษย์ของตำหนักจือเขาจะฆ่าโดยตรง ใช้เวลาไม่นานนักนักยุทธมากกว่า10 กว่าคนก็ตายอยู่ในมือของเขาปรมาจารย์ของหลายคนมาจากราชวงศ์ตระกูลฝานสำนักเสวียนหาง สำนักฉางเหอ ในตำหนักจือว่าเหลียนเฉิงเป็นมีดในมือเจ้าตำหนักจือเขามีความจงรักภักดีต่อสำนักอย่างหาที่เปรียบมิได้การฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและวิธีการที่ไร้ปราณี ด้วยอย่างนี้เมื่อเขาค้านหาบุคคลที่14ว่าเหลียนเฉิงจับพลังจิตแท้2ออร่าซึ่งค่อนข้างผิดปกติได้ มีคนมาเร็วมาก ห่างออกไปหลายร้อยเมตรสีหน้าของหลัวซิวเปลี่ยนไปเล็กน้อยภายใต้กระแสสัมผัสพลังชีวิตของเขา ลมหายใจชีวิตที่มีพลังกำลังควบม้าไปยังตำแหน่งที่เขาและเหยียนเย่เอ้ออยู่ด้วยความเร็วที่รวดเร็ว ตามความเร็วของคู่ต่อสู้ใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจก็มาถึงแล้ว เป็นจักรพรรดิท่านหนึ่งไม่อ่อนแอกว่าข้า เหยียนเย่เอ๋อยังสัมผัสได้ถึงออร่าของอีกฝ่ายสีหน้าของนาดูขรึมลงเล็กน้อย ในไม่ช้าชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีม่วงก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของทั้งสองคน อีกฝ่ายมาจากตำหนักจือไม่ต้องสงสัยเลยว่ามาที่นี่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตของถาวชิงหยุน จักรพรรดิเทียนเฟิ่งเจ้าคิดว่าถ้าเจ้าระงับออร่าให้อยู่ในฝึกจิตขั้น9ก็สามารถหลอกข้าได้หรือ ว่านเหลียนเฉิงดูเหมือนใช้สายลมในการเคลื่อนไหวเร็วราวกับสายฟ้าสีม่วง ในมือของเขาเขาถือกริชเปื้อนเลือดก่อนที่เขาจะพบหลัวซิวและเหยียนเย่เอ๋อมีนักยุทธอื่นๆ10 กว่าคนได้เสียชีวิตอยู่ในมือของเขาแล้ว มือสังหารว่าน เมื่อหลัวซิวเห็นคนคนนี้ใจของเขาก็กระตุกแรงนี่คือชายผู้แข็งแกร่งที่ฝึกฝนด้วยวิธีการฆ่าและมีปรมาจารย์จอมยุทธจำนวนนับไม่ถ้วนที่เสียชีวิตอยู่ในมือของเขา เจตนาฆ่าของเขานั้นมีมากกว่าเจตนาฆ่าของหลัวซิวหลายสิบเท่า ไม่รู้ว่าต้องฆ่าผู้แข็งแกร่งมากแค่ไหนถึงจะมีแบบนี้ ชุดสีม่วงและเต็มไปด้วยเลือดใบหน้าของว่านเหลียนเฉิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มอาฆาต บุคคลนี้มีอีกนามหนึ่งว่ามือสังหารว่านฝึกฝนมาเป็นเวลากว่า 1,300 กว่าปีจำนวนผู้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของว่านเหลียนเฉิงก็เกิน 10,000 คนแล้ว เป็นแดนจักรพรรดิขั้นสองเหมือนกันแต่ลักษณะพลังที่ได้แสดงออกมาของเหยียนเย่เอ้อนั้นอ่อนแอกว่าว่านเหลียงเฉิงมาก ในแง่ของพลังการต่อสู้ส่วนบุคคลแม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนหยางก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของมือสังหารว่านได้300 ปีที่แล้วการตายของพ่อแม่ของเหยียนเย่เอ้อก็มีเงาของมือสังหารว่านซ่อนอยู่หากไม่ใช่เพราะตำหนักจือยังคงมีหวัดหวั่นต่อปรมาจารย์กลั่นยาขั้น6ของราชวงศ์ตระกูลฝานตระกูลเหยียนอาจถูกสังหารทั้งหมดตั้งแต่เมื่อ300 ปีที่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากว่าเหลียงเฉิงได้เริ่มโจมตีทันทีฟันกริชสีเลือดในมือของเขาออกไปออร่าเลือดแดงขนาดใหญ่ที่มีการสังหารได้พุ่งออกมากลายเป็นกระแสน้ำวนสีเลือดบนหัวเหยียนเย่เอ๋อ หงอัคคีทยานภา เหยียนเย่เอ๋อหยิบหอกรบเปลวไฟออกมา เปลวไฟเป็นกองกองปรากฏขึ้นมากลางอากาศกลายเป็นหอกและแทงเข้าไปในกระแสน้ำวนสีเลือดให้เป็นชิ้น ฮ่าฮ่า แม้ทั้งสองคนมีพลังเท่ากันแต่ความแข็งแกร่งก็มีช่องว่างขนาดใหญ่ว่าเหลียงเฉิงยกมือขึ้นเหวี่ยงออกไปพลังดาบสังหารสีเลือดฟันไปทางเหยียนเย่เอ๋อ เจตนาฆ่าควบแน่นอยู่ในพลังดาบสังหารสีเลือดและเจตนาฆ่านี้ส่งผลกระทบต่อตัวสำนึกวิญญาณแม้ว่าเหยียนเย่เอ๋อจะฝึกฝนวรยุทธ์กลั่นวิญญาณนางก็ได้รับผลกระทบจากเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวนี้เช่นกันใบหน้าของนางซีดเผือก แค่เผชิญหน้าเพียงครั้งเดียวนางถูกว่านเหลียงเฉิงปราบปรามอยู่ข้างล่างกลัวว่าภายในไม่กี่กระบวนท่านางก็จะพ่ายแพ้นางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย หลัวซิวเจ้าไปก่อน เหยียนเย่เอ๋อตะโกนเสียงดัง นางรู้ดีว่านางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของว่านเหลียงเฉิง นางหวังเพียงว่าสามารถต้านทานเขาได้อีกสักพักเพื่อให้หลัวซิวสามารถหลบหนีได้อย่างปลอดภัย ข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวได้อย่างไร หลัวซิวยื่นมือออกไปจับกระบี่อาถรรพ์ฟันเสือตกลงมาอยู่ในมือของเขาห้วงยุทธกระบี่สังหารและห้วงยุทธแห่งความตายได้ปะทุขึ้นพร้อมๆกัน และพลังจิตแท้เป็นตายสองระดับก็หมุนเวียนอย่างสุดขั้ว กระบี่ภูตผีเซินหลัว พลังแปรเสวียนเทียนแข็งแกร่งขึ้น 24 เท่าประกอบกับพลังของร่างยุทธระดับราชาหลัวซิวฟันออกไปลมหายใจแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายเปลวไฟแห่งความตายที่ลุกโชนกลายเป็นกะโหลกขนาดใหญ่พุ่งเข้าไปกัดว่านเหลียงเฉิง ทักษะยุทธระดับ 9สีหน้าของว่านเหลียงเฉิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากที่สุดไม่ใช่ทักษะยุทธระดับ 9 ที่หลัวซิวใช้แต่ลักษณะพลังที่ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาในขณะนี้ลักษณะพลังที่ได้แสดงออกมาในระดับนี้เกือบจะเทียบได้กับราชายุทธช่วงปลายแล้ว แต่การฝึกฝนของเขาเองเป็นเพียงฝึกจิตขั้น 9 เท่านั้น ปรมาจารย์ยุทธฝึกจิตขั้น 9 สามารถระเบิดลักษณะพลังที่ได้แสดงออกมาเทียบได้กับฝึกจิตขั้น 9 ช่วงปลายได้อย่างไร แม้การโจมตีระดับนี้ว่าเหลียงเฉิงยังไม่ได้จริงจังกับมันแต่เขาไม่กล้าโดนโจมตีโดยตรงเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องถอนดาบที่ฟันเหยียนเย่เอ๋อม่านกริชสีเลือดพุ่งไปหากะโหลกเปลวไฟสีดำขนาดใหญ่ พื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวกะโหลกเปลวไฟสีดำถูกกลุ่มกริชสีเลือดฟันแตกทันที ประกายไฟสีดำกระเซ็นและบินออกไป และม่านกริชสีเลือดชะงักไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็กลายเป็นลำแสงฟันไปที่หลัวซิว ระวังใบหน้าของเหยียนเย่เอ้อซีดเผือดการโจมตีของผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องเล่นๆของเด็กนางไม่คิดว่าหลัวซิวสามารถต้านทานได้ บูม แสงเลือดพุ่งกระฉูดร่างของหลัวซิวพุ่งออกไปกระแทกเข้ากับก้อนหินอย่างแรงกระอักเลือดออกมาจากปากของเขา ในช่วงวินาทีวิกฤตเขาหลีกเลี่ยงจุดสำคัญถูกกริชสีเลือดโจมตีที่ร่างกายขวาบาดแผลขนาดใหญ่ขยายจากไหล่ถึงต้นขามีเลือดหยดเสื้อคลุมสีดำเปียกโชก แค่กอผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิช่างแข็งแกร่งนัก ในขณะนี้หลัวซิวเข้าใจแล้วว่าเขาโชคดีเพียงใดที่สามารถทำร้ายผู้อาวุโสเสวียนหยางได้หากไม่มีอิทธิพลปัจจัยจากภายนอกใดๆเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีแบบสบายๆจากผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิได้ บางทีเขาใช้ตราธรรมจุติมรณะอาจจะต้านทานการโจมตีนี้ได้แต่ถ้าเขาต้องการใช้วิธีผนึกนี้อย่างน้อยเขาต้องใช้เวลาประมาณการหายใจเข้าออก2 ครั้งเพื่อสร้างตราผนึกและระหว่างสองลมหายใจนี้ อีกฝ่ายสามารถฆ่าเขาตายได้นับไม่ถ้วน คาดไม่ถึงว่าจะเป็นร่างยุทธระดับราชา ว่านเหลียงเฉิงขมวดคิ้วและดูเหมือนไม่พอใจอย่างมากกับความล้มเหลวของเขาในการฆ่าจอมยุทธฝึกจิตด้วยการฟันครั้งเดียว เหยียนเย่เอ๋อโล่งใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าหลัวซิวได้รับบาดเจ็บไม่หนักแต่สีหน้าของนางก็ตึงเครียด บูม เปลวไฟที่ร้อนแรงยิ่งร้อนกว่ากระจายออกมาจากร่างกายของเหยียนเย่เอ๋อ ลักษณะพลังที่ได้แสดงออกมาบนร่างกายของนางพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนี้และข้างหลังนางหงเพลิงกระพือปีกกระจายพลังลึกลับโบราณออกมา เผาผลาญพลังและเลือด รูม่านตาของว่านเหลียงเฉิงหดตัวไม่ถูก พลังนี้ไม่ถูกต้องหรือว่าข่าวลือเป็นความ